คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปที่ประเทศจีนนะครับอย่างที่เราว่ากันไปในช่วงของต้นรายการนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยในในมุมมองของเอ่อนักลงทุนกับประเทศจีนตอนนี้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรณีที่เกี่ยวพันกับการล็อกดาวน์นะครับสรุปแล้วเนี่ยในการล็อกดาวน์มันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจจีนมากน้อยแค่ไหนและจะสะเทือนเข้ามาสู่ในฝั่งของไทยด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยเมื่อไหร่จีนจะเลิก zero COVID สักทีนะฮะอะไรคือความคิดของจีนที่ยังคงเป็น zero COVID อยู่นะฮะก็แกะจะมาแกะตรงนี้กันนะครับรวมไปถึงสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของสงครามการค้ารอบใหม่จะเกิดขึ้นหรือเปล่าหลังจากที่สหรัฐกำลังเย้ายุเขาเรียกยั่วยั่วยั่วยุจีนเหลือเกินนะฮะในฝั่งของการที่บอกว่าเอ้ยอย่ามาทำอ่าอย่ามาช่วยเหลือรัสเซียจนเกินไปนะเพราะว่าโลกกำลัง
ยั่วยุ อ่า
sanction รัสเซียอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าเราได้คุยกัน มีเวลานะฮะอาจจะถามเรื่องของการที่ท้ายที่สุดจีนจะเป็นยักษ์เศรษฐกิจได้หรือไม่อย่างไรนะครับคุณผู้ชมฮะก็เดี๋ยวมาติดตามกันนี้ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชม
ค่ะ อ้าวเราไปพูดคุยกับท่านท่านนี้กันดีกว่าค่ะรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์อยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมอ่ะยินดีมากนะฮะที่ได้คุยกับอาจารย์ครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตสอบถามแบบชัดๆเลยแล้วกันนะฮะเกี่ยวเรื่องของประเด็นในการที่จีนล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้ซึ่งก็เป็นการล็อกดาวน์ต่อจากในฝั่งของเซินเจิ้นนะครับอาจารย์มองภาพว่าเอ่อเอาผลกระทบทางเศรษฐกิจก่อนแล้วกันมันจะมีส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ค่ะ
ก็คงจะกระทบสั้นๆนะครับ เพราะว่าจีนเนี่ยจะใช้มาตรการแบบตัดไฟแต่ต้นลม
อืม
นะ
อืม
มาตั้งแต่เริ่มต้นของการระบาดของโควิดในจีนเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วแล้วนะทำมาแบบนี้ไปแล้วหลายสิบครั้งนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ต้องกี่เมืองต่อกี่เมือง
อืม
แล้วเขาก็ทำได้ผลนะนะเพราะเขารู้ว่าถ้าเผื่อปล่อยให้มันเตลิดไปอย่างกรณีขนาดของประชากรจีนกับอินเดียเนี่ยมันพอกันนะฮะ
กลับ
พันสี่ร้อยกว่าล้านคน
อืม
เราดูตอนที่อินเดียระบาดเนี่ยโอ้โหมันระบาดอยู่ตั้งกี่เดือนใช่ไหมฮะ
อืม
คนติดไปตั้งกี่สิบล้านคนใช่ไหมครับ
กลับ
ซึ่งจีนเขาไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้การไหลเวียนทุกเรื่องก็จะชะงักงันหมด แล้วก็ชะงักงันด้วยระยะเวลายาวนานด้วย
อืม
เช่นอะไรการไหลเวียนของคนอันนี้เป็นสิ่งที่น่าน่าห่วงห่วงที่สุดใน
กลับ
people flow นี่นะฮะ
อืม
การไหลเวียนของภาคบริการของระบบโลจิสติก ระบบการค้า หรือแม้แต่เรื่องการผลิต supply chain จะถูกกระทบหมดเลย
กลับ
ฉะนั้นเขาสู้ยอมกัดฟันใช้เวลาสัก สองสาม อาทิตย์ อย่างเซินเจิ้นเนี่ยนะครับ
อืม
ก็หนักมากเมื่อเมื่อ สามสี่ อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมฮะ
กลับ
และเซินเจิ้นเนี่ยน่าเป็นห่วงกว่าเซี่ยงไฮ้เยอะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะมันติดอยู่ฮ่องกง
อ๋อ
แล้วฮ่องกงนี่ระบาดหนักมากเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็หุ้นฮ่องกงก็ร่วงหนักมากอย่างลงไปต่ำสองหมื่นนะฮั่งเส็งนี่นะอย่างที่เราเราเห็นกันอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
อืม
ค่ะ
ก่อนที่จะดีดตัวขึ้นมาในช่วงล่าสุดนะฮะ
ครับ
ฉะนั้นเห็นไหมครับว่าเขาใช้วิธีการแบบนั้นแม้แต่เซินเจิ้นเขายังทำได้ผลเลยใช่ไหมฮะ
อืม
เพราะปกติมันจะทำยากกว่าเพราะมันอยู่ใกล้ฮ่องกงมากนะฮะคนไปไหลเวียนไหลมาวันหนึ่งมันโลกสี่แสนคนใช่ไหมครับนะแต่เขาก็ทำได้สำเร็จเพราะว่าทำไปได้สักไม่
อืม ครับครับ อืม
ไม่เกินสองอาทิตย์เนี่ยนะฮะภาคการผลิตต่างๆนะครับเอ่อฟ็อกคอนอะไรต่อมีอะไรทั้งหลายเนี่ยมันกลับมาผลิตได้เป็นส่วนใหญ่เลยนะถึงแม้ว่ายังมีการมีการจำกัดมีการทำ
อ่า
social distancing มีการ strict ในเรื่องของอะไรต่อมีอะไรเพื่อระวัง
ครับ
การที่มันจะระบาดขึ้นมาอีก ฉะนั้นเซี่ยงไฮ้ก็เขาก็ทำแบบเดียวกัน
อ๋อ ครับผม
ฉะนั้นก็อาจจะกระทบผมว่าประมาณสัก สองอาทิตย์นะฮะ
อ่า
นะครับที่เขาปิดทีละครึ่งเมืองครึ่งเมืองแล้วแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ยากลำบากในการในการในการเรียกว่าเอาอยู่นะฮะ เพราะอะไรครับเพราะมันระบาดที่ขนาดวันหนึ่งมันแค่ไม่กี่พันคน
อืม ครับ
นะฮะไม่ไม่กี่พันคนนี่รวมทั้งคนที่ไม่แสดงอาการด้วยนะฮะนะครับถ้าแสดงอาการก็น้อยกว่านั้นฉะนั้นถ้าเขาทำอย่างนี้แหละครับเขากัดฟันสัก
ครับ
เก้าวันที่เขาตั้งเป้าไว้ใช่ไหมฮะนะแล้วก็ปิดทีละครึ่งเมืองนะ
ครับ อืม
ก็ฉะนั้นมันก็จะไม่น่าแปลกใจว่าหุ้นเซี่ยงไฮ้เมื่อวานนี้นะครับดัชนีเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะฮะช่วงเช้ามันก็ตกไปเยอะใช่ไหมฮะพอช่วงพอพอช่วงปิดตลาดมันขึ้นมาเขียวนิดหนึ่งนะครับก็แสดงว่า
อ่า ครับผม
sentiment ของคนมันเริ่มเริ่มผ่อนคลายใช่ไหมครับนะ
อืมครับทีนี้เนี่ยต้องถามอาจารย์อย่างนี้ก็คือผลกระทบเนี่ยไม่น่าที่จะเยอะสักเท่าไหร่เพราะเขาปิดก็ไม่ใช่ระยะเวลายาวคือปิดสั้นๆแต่ว่าเซี่ยงไฮ้มันเป็นเมืองการเงินฮะอาจารย์ฮะมันมันจะส่งผลเอ่อต่อเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนฮะ
ใช่ครับ ก็ก็ตอนนี้ ผมว่าโลกเนี่ยตกใจดอกเซี่ยงไฮ้มากกว่าแล้วดูราคาน้ำมันวันนี้ดิครับ
เออตกลง
ราคาทองคำด้วยใช่ไหมฮะ
ลงเลยใช่ฮะ
ราคาน้ำมันร่วงไปดีเจ็ดแปดเหรียญต่อบาร์เรลอย่างเงี้ยนะฮะอ่าเพราะสาเหตุจากกรณีการระบาดของไอ้โควิดที่เซี่ยงไฮ้นี่แหละ
อืม
นะครับเพราะเขาเพราะเพราะจีนมันเป็น ศูนย์กลางของห่วงโซ่อุปทานโลกนะฮะเป็นโรงงานโลก
อ่าครับ
เขาเกรงว่าไม่เฉพาะการระบาดของเซี่ยงไฮ้อย่างเดียวมันอาจจะทำให้ภาคการผลิตภาคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเช่นการส่งออกของจีนก็ชะงักงานอะไรต่างๆเป็นต้นใช่ไหมฮะนะครับครับฉะนั้นก็กล่าวได้เลยว่าว่าโลกเนี่ยผลจิตวิทยาจะตกใจมากกว่าในประเทศจีนในขณะนี้
อืม อ่า ครับ
นะครับ
อ่า
ครับ
ครับผมอ่ะเนี่ยเราเห็นภาพทีนี้ผมขออนุญาตถามอาจารย์นิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของนโยบาย zero COVID ของจีนคือจีนเนี่ยยังยึดถือ zero COVID อยู่ท่ามกลางที่ประเทศรอบข้าง เริ่มปลดปล่อยแล้วอ่ะเกาหลีเหนือปลดปล่อยแล้วนะครับในฝั่งของไทยก็เริ่มดูเหมือนชะลอชะลอความเข้มงวดแล้วนะฮะ ท่ามกลางที่จริงๆแล้วโควิดก็ยังพุ่งอยู่เอ๊ะทำไมจีนยังคง zero COVID อยู่ครับแล้วก็จะปลดเมื่อไหร่เรื่องของ zero COVID
ผมคิดว่าเข้าบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยไอ้ทำแบบนี้เนี่ยมันเอ่อมันคุ้มกว่า
อ๋อ
นะครับคือเขายอมเสียไปสักสองสามอาทิตย์นะฮะแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นทั่วทั้งประเทศไงฮะและเขากลัวมากคือเกิดขึ้นทั้งประเทศ
อ๋อ
และอย่าลืมนะครับเกาหลีใต้นี่นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประชากรห้าสิบกว่าล้านคนเนี่ยพอมันระบาดแล้วมันคุมไม่อยู่เนี่ยคนติดเชื้อวันหนึ่งหกแสนกว่าคนอย่างเงี้ย แล้วคิดดูดิครับจีน
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านคนแล้วก็มีคนอยู่ในเมืองถึงหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของประชากรรวมนี่นะครับ
อืม
พอยิ่งประเทศไหนเนี่ยเมืองมันมากเนี่ยเมืองมันเมืองมันมีคนเยอะเนี่ยนะฮะโอกาสที่โควิดมันจะระบาดมากๆมันก็ยิ่งมีมีเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมฮะนะ
กลับกลับ
ฉะนั้นเขาเล็งเห็นแล้วคิดสตะ บวกลบคูณหารดูแล้วว่าเออ
อืม
ยอมกัดฟันเสียไปในช่วงสั้นๆนะครับแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเปิดเมืองได้หลังจากนั้นเนี่ยนะครับที่ทำให้การ flow ทุกอย่างมันกลับขึ้นมาใหม่อ่า people flow ก็ดี
อืม
trade flow ก็ดี financial flow ก็ดี logistic flow นะครับอะไรทั้งหลายนี่นะฮะนะครับเอ่อแล้วเขาแล้วก็เห็นแล้วว่าจีนทำแบบเนี้ย
อืม
มันทำให้ จี ดี พี เขาโตตั้ง แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าในปีเมื่อปีที่แล้วไงฮะนะ
อืมครับ
อืม
ปีแรกเขาก็ยังโตตั้ง สองเปอร์เซ็นต์ กว่าใช่ไหมครับ จี ดีพี ของจีนเนี่ยไม่ได้ติดลบตามโลกนะฮะ
อืม ครับครับ
ในช่วงสองปีที่ผ่านมาด้วยมาตรการที่เขาทำอยู่ในขณะนี้แต่ผมคิดว่าในถึงระยะเวลาหนึ่งนะครับถึงเวลาหนึ่งที่โลกเริ่มทยอยอะไรต่างๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมว่าถึงระยะเวลาหนึ่งเขาก็คงจะเริ่มผ่อนคลายนะครับ
อ่า นั่นน่ะสิ
แต่ว่าในช่วงระหว่างนี้เขายังเล็งเห็นอยู่ว่าการทำอย่างเงี้ย นะครับคิดสถานการณ์แล้วเนี่ยมันน่าจะคุ้มกว่าในการปล่อยให้มันระบาดเยอะๆและคุมไม่อยู่
ครับ
แล้วก็แล้วต้องไม่ลืมด้วยนะครับว่าคนจีนเนี่ยติดโควิดน้อยมากนะฮะ จนถึงขนาดนี้มันแค่แสนกว่าคนนะนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปแค่สี่
อืม ครับ
สี่พันกว่าคนใช่ไหมครับ
อืม
ฉะนั้นถ้า มันยังระบาดน้อยมากในช่วงที่ผ่านมาแล้วคุณปล่อยให้มันระบาดเยอะๆเนี่ย โดยที่ภูมิคุ้มกันของคนจีนก็อาจจะโดยคิดโดยเชิงเปรียบเทียบก็อาจจะน้อยกว่าประเทศที่ประเทศที่ระบาดหนักๆใช่ไหมฮะฉะนั้นโอกาสที่มันจะระบาดมากๆกว้างขวางและคุมยากเนี่ยผมว่าจะมีเพิ่มมากขึ้น
อืม อ๋อ
ถ้าเขายังไม่ใช้นโยบาย strict อย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
กลับกลับโอ้ยถ้าอย่างนี้เนี่ยคือโลกเนี่ยต้องการกำลังซื้อจากจีนต้องการการท่องเที่ยวเอาอย่างไทยเองเนี่ยเราก็หวังว่าก็รออยู่คนก็ติดตามอาจารย์อยู่ก็อยากจะรู้ว่าแล้วเขาจะปลดล็อกให้จีนมาเที่ยวไทยเมื่อไหร่อย่างไรอาจารย์พอชี้สถานการณ์ได้ไหมฮะเขาต้องมี
อืม
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ฉีดทั่วประเทศก่อนเหรอหรือหรือหรือยังไงฮะอาจารย์ฮะ
ผมว่าปีนี้คงคงคงยากมากนะที่คนจีนจะให้คนออกนอกประเทศไม่แต่ให้คนเข้าประเทศด้วยซ้ำไป
อืม ครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ย ไอ้ real sector flow เนี่ยเช่นการ flow ของการค้าการ flow ของด้านการผลิตนะฮะนะครับของจีนเนี่ยเขายังเอ่อเขายังทำได้ดีมากนะฮะ และเราต้องไม่ลืมว่าจีนเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่อิงอยู่กับภาคเศรษฐกิจจริงเขาเป็น real sector based economy เขาไม่ใช่
อืม
financial เอ่อ financial sector based economy เหมือนกับกรณีของสหรัฐอเมริกาดีของอังกฤษจะดีใช่ไหมฮะนะครับฉะนั้นแล้วเขายังเขาต้องรักษา
กลับ
real sector ของเขาก่อนนะครับ
อืม
เช่นเช่นเช่นเรื่องขบวนการผลิตการทำงานของ supply chain การนำเข้าการส่งออก
เข้าใจ
ฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมจีนเนี่ยนะฮะนำเข้าส่งออกก็ยังขยายตัวถึง
ครับ
ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็ทำให้ทั่วโลกเนี่ยมีการค้าระหว่างประเทศที่ขยายตัวเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
รวมทั้งไทยเราด้วย
ครับ
ที่การส่งออกเพิ่มขึ้นตั้ง สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ่า
ในปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับซึ่งล้วนแล้วแต่มีผลจากการขับเคลื่อนของ
ครับ
supply chain ของจีนทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นเขาก็เลยให้
อืม
priority แก่เรื่องของภาคเศรษฐกิจจีนก่อน ส่วนในเรื่องของภาคบริการนะครับ
ครับ
เช่นการท่องเที่ยวเนี่ย ตอนนี้เขาก็เขาก็ใช้นโยบายจีนเที่ยวจีนนะครับ แต่ว่าจีนเที่ยวนอกประเทศผมว่าคงใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะฮะ
ครับผม
จนกระทั่งเข้าใจว่าว่าเออทั่วโลกเนี่ย ทำให้การบริหารจัดการเรื่องโควิดต่างๆ กลายเป็นโรคประจำถิ่นกลายอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็น่าจะไปเที่ยวประเทศที่ไม่อยู่ห่างไกลจากจีนก่อนนะครับอย่างเช่นกรณีของประเทศใน
อืม ครับ
ซี แอล เอ็ม บี อาร์ ที รวมทั้งไทยแลนด์นี่ด้วยนะครับ
อืมอืม
น่าจะเป็นกลุ่มแรกๆนะที่จีนจะปล่อยให้คนออกมาท่องเที่ยวนะครับ
อ่ะนะฮะคือถ้าออกมาก็จะได้รับอานิสงส์ก่อนแต่ตอนนี้ยังไม่ได้
เออ
ครับใช่
ออกนะฮะครับโอเคอาจารย์ตอบตรงนี้ชัดเจนครับทีนี้ขออนุญาตมาอีกหนึ่งเรื่องนะฮะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยเกี่ยวกับเรื่องของจุดยืนของจีนบนสงคราม รัสเซียยูเครนณขณะนี้อาจารย์มองภาพของจุดยืนของจีนเป็นแบบไหนอย่างไรทำไมจีนถึง ประกาศเหมือนกับว่าเป็นกลางหรือจะเป็นพี่ใหญ่หรือจะเป็นยังไงอาจารย์ช่วยช่วยประเมินจุดยืนของจีนสงครามรัสเซียยูเครนหน่อยฮะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อครับผมว่าจีนเนี่ยเขาดำเนินนโยบายที่การทูตที่ค่อนข้างสุขุมนะฮะ
อืม
นะครับแล้วก็ทำทำค่อนข้างได้ผลในขณะนี้ตัวอย่างเช่นเลยครับเขามีการ summit คุยทางทางไอไอโทรศัพท์กับประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยนะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเมื่อเมื่อเมื่อ
กลับ อ่ะสัปดาห์ก่อน
อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนี่นะฮะ
กลับ
ก็ปรากฏว่าหลังหลังจากคุยกันเสร็จปั๊บเป็นไงครับไม่กี่วันต่อมาสหรัฐอเมริกาก็ปลดล็อกเรื่องการเก็บภาษีไงฮะนะครับจากที่เคยเก็บเยอะๆที่ห้าร้อยกว่ารายการสินค้าเนี่ยตอนนี้เขาปลดล็อกไปแล้วต้องสามร้อยห้าสิบกว่ารายการนะครับ
อ๋อ อืม
อืม
ก็แสดงให้เห็นแหละว่ามันมีการผ่อนปรนเรื่องของสงครามการค้าเนี่ย ที่ชัดเจนเพิ่มมากขึ้น และสหรัฐอเมริกาเองก็คงเล็งเห็นเห็นด้วยว่าตอนนี้ตัวเองก็มีปัญหาศัตรูหมายเลขหนึ่งของเศรษฐกิจอเมริกาขณะนี้เนี่ยก็คือปัญหาเงินเฟ้อนะครับเพราะว่าถ้าเงินเฟ้อมันคุมไม่อยู่มันยังขยายตัวอย่างน้อย
ครับ อืม
เจ็ดแปด เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนี่นะครับ
ครับ
แบบที่เป็นอยู่ในขณะนี้ก็แน่นอนแหละครับโอกาสที่เฟดจะปรับดอกเบี้ยขึ้นไปแรงๆนี่นะครับเช่น
อืม
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะฮะนะครับอย่างต่อเนื่องหลายๆครั้งก็คงจะมีโอกาสเกิดขึ้นและผลกระทบก็คือกระทบต่อภาคการเงินที่จะตามมาอย่างมากเลยเช่นตลาดเงินตลาดทุนตลาดหุ้นเหล่านี้เป็นต้นนะฮะ
อืม ครับ
นะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเป็นไงครับเขาก็เลยใช้จังหวะนี้แหละนะฮะเพื่อคุยเหมือนทั้งขู่ทั้งปลอบจีนว่าเออคุณ
ค่ะ
อืม
อย่าไปช่วยรัสเซียนะอะไรต่างๆนะแต่จีนเขาบอกว่าถ้าเรื่องความมั่นคงเนี่ยเขารัสเซียไม่ต้องพึ่งจีนอยู่แล้วนะฮะเพราะรัสเซียเป็นผู้ส่งออก
อืม
อาวุธเนี่ยรายใหญ่อันดับต้นๆของโลกเลยนะ
อืม
นะครับอย่างในอาเซียนเราเนี่ยนะครับประเทศที่ส่งออกอาวุธมาที่อาเซียนมากที่สุดก็คือรัสเซียฮะรองมาคือสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ความช่วยเหลือที่รัสเซียต้องการจากจีนเรื่องของ
อืม
ยุทโธปกรณ์เรื่องของอาวุธเรื่องอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยผมคิดว่าเขาคงไม่จำเป็นต้องพึ่งจีนหรอกนะฮะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยก็อาจจะมีการค้าที่ดำเนินการต่อไปซึ่งจีนเขาไม่ไม่ได้ประกาศไม่ได้ประกาศ
กลับ
sanction รัสเซียนี่นะฮะนะครับเหมือนกับอินเดียใช่ไหมครับนะฮะ
อ่า กลับ
ครับฉะนั้นการค้ามันคงดำเนิน ไปตามปกตินะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยการค้าระหว่างจีนกับรัสเซียมันก็ร่วมแสนห้าหมื่นล้านเหรียญนะฮะขยายตัวต้อง
อืม
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
กลับ
นะครับ
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
ฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่าขณะนี้จีนและจีนฉวยโอกาสในช่วงนี้ เดินเกม ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยอย่าง ในในในเกมรุกเพิ่มมากขึ้นตัวอย่างเช่นเลยครับล่าสุดเขาส่งรัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้ไปไปคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอินเดียที่นิวเดลีใช่ไหมฮะ
อ่า กลับ
แค่นั้นไม่พอครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ คุยโทรศัพท์กับ นายกรัฐมนตรี บอริสจอนสันนะฮะนะครับ
กลับอังกฤษ
อืม
ที่อังกฤษนะฮะแล้วก็พยายามที่จะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างระหว่าง
อืม
ระหว่างจีนกับอังกฤษแค่นั้นไม่พอครับยังโทรศัพท์ไปคุยกับว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีใต้นะฮะดังนั้นที่ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่เกาหลีใต้ก็ค่อนข้างจะเป็นสายเหี่ยวใช่ไหมฮะแล้วก็จะเห็นเลยว่าจีนใช้ในเวลาช่วงนี้ในการเดินเกมทางการทูตนี่นะฮะ
อืม อืม
เพราะอะไรครับเพราะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจีนต้องตั้งรับทางการทูตเนี่ยหรือว่าทางด้านของไอ้ปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์นี่ค่อนข้างจะมากนะ
กลับ
โดยการการนำของสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับแต่ในตอนนี้เขาก็เลยเขาก็เลยใช้โอกาสอย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้
อืม
ในการเดินเกมเพื่อทำให้ประเทศต่างๆเนี่ยนะครับแม้แต่เรื่องของรัสเซียกับยูเครนเองเนี่ยต่อไปนะครับก็คงต้องหันมาพึ่งจีนเพิ่มมากขึ้นในแง่ของการเป็นนะครับเป็นคนที่เป็น
อืม
ตัวแปรสำคัญที่นำไปสู่การเพิ่มโอกาสในการหย่าศึกนะฮะ
อ๋อครับ
เราสังเกตเห็นไหมครับว่าพอสีจิ้นผิงคุยกับบอริสจอนสันได้ ได้ได้แค่วันสองวัน นะอังกฤษก็เปลี่ยนท่าทีทันทีเปลี่ยนท่าทียังไงครับ
อ่า
นายก จอห์นสันก็ออกมาพูดเลยนะครับบอกว่าถ้ารัสเซียเนี่ยนะยุติการการการยิงนะฮะนะครับแล้วก็ถอนทหารเนี่ย อังกฤษก็จะพิจารณาเรื่องการเลิก sanction เลิกหรือว่าลดทอนการ sanction ให้เห็นไหมฮะ
อ่ากลับ
ฉะนั้นก็จะเห็นแหละว่าเออตอนนี้นะครับการเดินเกมของจีนเนี่ยเขาก็เดินเกมอย่างค่อนข้างจะสุขุมนะฮะแล้วก็ใช้วิธีการแบบค่อยๆ balance ตัวเองในในเวทีสากลนะครับแต่ว่าจะให้เขาเลิกเป็นพันธมิตรกับรัสเซียเป็นไปไม่ได้ครับ
ครับ อ่านะฮะ
นะแต่ว่าเขาจะเป็นพันธมิตรในระดับไหนผมว่าในระดับเศรษฐกิจเนี่ยก็คงดำรงอยู่ต่อไปและอาจจะเพิ่มมากขึ้นด้วย
อืม
นะครับเพราะเขาประกาศไว้แล้วว่าอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยการค้าระหว่างจีนกับรัสเซียไม่ใช่แค่แสนห้าหมื่นล้านเหรียญต่อปีนะครับต้องขึ้นมาเป็นไม่ต่ำกว่าสองแสนล้านเหรียญนะครับ
อ่า
อื
กลับ
ม
อ่ะคุณจินตธรรมเชิญ
ค่ะแต่แต่แต่การที่เขาเอ่อทางจีนเนี่ยเขาไปพันธมิตรกับทางยุโรปทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยค่ะอาจารย์คะแบบนี้เนี่ยจะทำให้รัสเซียพอพึงพอใจตรงนี้ไหมคะ
อ๋อคือรัสเซียเองเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขา เขาเขาไม่ไม่ได้ทะเลาะกับยุโรปทั้ง
อ่า
อืม
ทวีปอ่าทั้งทั้งกลุ่มนะฮะทั้งทวีปนะฮะนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะเราก็เลยเห็นแล้วเราว่าว่าตัวอย่างเช่นกรณีของเยอรมันดีก็ดีฝรั่งเศสก็ดีแม้แต่อิตาลีเนี่ยโอ้โหเขาก็ค่อนข้างจะอีหลักอีเหลื่อใจมากใช่ไหมฮะนะแต่ว่าเนื่องจากมาอยู่ในนาโต้ไงฮะแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่านาโต้นี่มีใครเป็นเป็นเป็นหัวเรือใหญ่ใช่ไหมครับนะมันก็เลยทำให้ออกมาอย่างที่เห็นนี่ที่ว่านี้นะฮะและข้อสำคัญจีนเนี่ยนะฮะและ
ค่ะ
จีนเนี่ย นโยบายต่างประเทศที่สำคัญที่สุดของจีนคือนโยบายเรื่องของไอ One Belt One Road นะ
อ่า
ก็คือการเชื่อมความปฏิสัมพันธ์ไปจนถึง สหภาพยุโรปนะโดยผ่านเอเชียกลางผ่านเอเชียตะวันผ่านยุโรปตะวันออกใช่เช่นรัสเซียไปนี่นะฮะนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเชื่อมไปได้แล้วเนี่ยก็จะทำให้จีนเนี่ยมีทางเลือก
ครับ
การช่วงชิงยุโรปนะมาเป็นพันธมิตรเพิ่มมากขึ้น
อืม อืม
ซึ่งก็เท่ากับ สามารถบริหารการถ่วงดุลกับอเมริกาได้ดีขึ้นนะครับเพราะ
อ๋อ
อืม
ว่าอะไรครับเพราะว่ายุโรปเองเนี่ยมีขนาดเศรษฐกิจเนี่ยที่ใหญ่โตเนี่ยเล็กกว่าอเมริกานิดเดียวเองนะ อี ยู เนี่ยนะครับและข้อสำคัญคือยุโรปเนี่ยมีความสามารถหลายๆเรื่องเช่นเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องภาคการเงินนะครับเรื่องเรียกว่าภาคการเงินลอนดอนเนี่ยมัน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 ก็ไม่ได้ด้อยกว่านิวยอร์กเท่าไหร่เลยใช่ไหมฮะนะครับแล้วเรื่องของเทคโนโลยีเรื่อง
ครับ อืม
อาร์ แอนด์ ดี เรื่องการศึกษาเรื่องอะไรต่อมิไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันมีความเป็นเศรษฐกิจที่เกื้อกูลกันหรือว่าเป็น complementary economy ระหว่างยุโรปกับกับกับจีนมากหรือแม้แต่ยุโรปกับรัสเซียเองเนี่ย
อืม
ถามว่าเรื่องเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเขาเป็นเศรษฐกิจที่แข่งขันกันหรือว่าเกื้อกูลกัน ผมว่าเกื้อกูลกันสุดๆเลยก็มีเฉพาะไอ้ปัญหา
อืม ใช่
อืม
เรื่องความมั่นคงปัญหาเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นี่แหละ
ค่ะ
อืม
ที่ถูกปลูกขึ้นมาเพื่อสร้างปัญหาความขัดแย้งอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับผมทีนี้ผมถามอาจารย์อย่างนี้ว่าโดยโดยมุมมองของอาจารย์เนี่ยตอนนี้ผมเห็นสถานการณ์มันก็เริ่มแบบว่าเอ่อเบาบางลงแล้วนะฮะเริ่มมีการเอ่อถอนมาอยู่ในที่ดอนบาสและในฝั่งของรัสเซียนะครับเอ่อในในมุมนี้เนี่ยอาจารย์มองภาพว่าสงครามมันมันใกล้จะจบหรือยังครับหรือยังไงครับ
อืมนะคะ
อ๋อครับผมคิดว่ามันคงยืดเยื้ออยู่แต่ว่ามันคงไม่น่าจะรุนแรงขึ้นมากๆนะฮะ
อืม
เพราะเราก็จะเห็นนะว่ารัสเซียเองเนี่ยคงไม่ได้ตั้งใจจะไปยึดยูเครนหรอกนะฮะแล้วก็ยึดเองนะฮะอาจจะติดลมยาวนานเลยนะฮะนะครับ
ครับ อืม
แล้วข้อสำคัญครับไปยึดยูเครนพื้นที่หกแสนกว่าตารางกิโลเมตร ยูเครนเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่อันดับเป็นอันดับสองของยุโรปนะเป็นรองเฉพาะรัสเซียเท่านั้นเองนะนะประชากรสี่สิบกว่าล้านคนนะครับคิดดูดิครับว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยต้องไปรับผิดชอบเนี่ย
ครับ
เป็นไม่รู้ต้องกี่ปีต่อกี่ปีนะครับแล้วก็ต้องใช้เงินใช้ทุนเยอะแยะมหาศาลเนี่ยแล้วก็จะถูกทั่วโลกเนี่ยแอนตี้หนักมือขึ้นไปนะฮะนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยความตั้งใจของปูตินเนี่ยคงไม่ได้ตั้งใจที่จะยึดตั้งแต่แรก
เหนื่อย ครับ อืม อ่า
ฉะนั้น
อืม
ครับ
จึงไม่น่าแปลกใจว่า ถ้าเราสังเกตดูนะว่า มีข่าวคราวว่านะครับสงครามระหว่างที่รัสเซียกับยูเครนเนี่ยสร้างความเสียหายมากมายซึ่งก็จริงนะฮะเรื่องของ infrastructure ตึกรามบ้านช่องนะครับที่ตั้งทางการทหารเนี่ยเสียหายมากในในยูเครนนะฮะแล้วก็มีข่าวคราวออกมาว่าโอ้โหเนี่ยประชาประชาชนไม่รู้อีโหน่อีเหน่พลเรือนทั้งหลายเนี่ยตายไปเป็นพันเป็นหมื่น แต่เราสังเกตเห็นไหมว่าในตั้งแต่รบกันมาเดือนกว่าเนี่ยเคยมีภาพของประชาชนที่ล้มตายแล้วก็เป็นภาพออกมาแชร์สู่สู่ทั่วโลกไหมครับนะ
อืม อืม
แล้วถ้าไม่เห็นเลยใช่ไหมฮะนะ
ครับ
ก็แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องคงต้องตรวจสอบข้อมูลแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัสเซียเองเนี่ยได้ถล่มเข้าไปในในในแดนที่มีพลเรือนเยอะๆทำให้คนล้มตายมากจริงๆนะครับหรือว่าเขาดำเนินการเพื่อปิดล้อมโอบล้อมเพื่อสร้างโอกาสในการเจรจาเพื่อทำให้การเจรจาเนี่ยสอดคล้องกับสิ่งที่รัสเซียต้องการก็คือว่าต้องการให้ยูเครนเนี่ยเป็นกลางนะไม่ยอมไม่เข้าไปเป็นสมาชิกของนาโต้นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆตัวแปรนะฮะนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ที่ทำให้ รัสเซียเองที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ถูกโอบล้อมนะฮะถูกปิดล้อมโดยนาโต้เนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นภัยต่อความมั่นคงของเขาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะจะ ลดระดับลงนะฮะเพราะยูเครนกับจอร์เจียเนี่ยเป็นสองแดนที่รัสเซียยอมได้ยากมากนะฮะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ อ่าครับ
โปแลนด์ก็ดีฮังการีก็ดีเยอะแยะมากมายประเทศในริมทะเลบอลติกเนี่ยนะฮะก็ก็เป็นสมาชิกนาโต้ไปหมดแล้วใช่ไหมฮะนะ
ครับ
นะครับฉะนั้นเขาก็หวังว่าไอ้สองแห่งเนี้ยเพราะว่ามาสองแห่งนี้จะมีความสำคัญต่อเรื่องของยุทธศาสตร์ของ
อ่า
การบริหารจัดการเรื่องยุทธศาสตร์ของรัสเซียมากนะฮะ
การรบ ครับครับเข้าใจครับ
ครับฉะนั้นแล้วนี่เขาอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งว่าทำไมเขาจึงใช้มาตรการแบบโอบล้อมเมื่อโอบล้อมถึงระยะเวลาหนึ่งและเจรจากันลงตัวนี่นะฮะอย่างวันเนี้ยเขาก็จะไปเจรจากันที่ที่ตุรกีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ถ้ามันลงตัวกันมันก็จะเกิดเหตุการณ์เหมือนกับที่รัสเซียเคยทำแบบเดียวกันกับจอร์เจียเมื่อปี สองพันแปดเราคงจำได้ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ว่ารัสเซียเองก็บุกเข้าไปในจอร์เจียแล้วก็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 เกิดไอ้การสู้รบอ่ะนะฮะ
อ่าครับ
และที่สุดก็ก็มีบางส่วนของพื้นที่จอร์เจียเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์เนี่ยก็ก็ก็รัสเซียก็ได้ไป
ครับ
เหมือนกับไอ้ดอนบาสในขณะนี้นะฮะและหลังจากนั้นแล้วเป็นไงครับมันก็เจรจาสงบศึกกันแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสิบสี่ปีนะฮะตั้งแต่ปี
อ่า
สองพันแปด เนี่ยจอร์เจียก็ไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ไงฮะ
อ๋อสูตรเดียวกันเลยเป๊ะเลยนะฮะอาจารย์ฮะทีนี้ผมผมขออนุญาตสอบถามต่อนะครับเพราะว่าผมกำลังจะเจาะเรื่องของสงครามการค้าอีกหน่อยนึงนะครับ
นะครับ ครับ ครับ ครับ
เท่าที่ฟังแล้วเนี่ยคือเหมือนกับว่าพอจีนเจอสงครามตรงนี้เนี่ยจีนใช้โอกาสในการคุยหมดเลยก็เป็นการแผ่ขยายอำนาจอะทรงทรงอิทธิพลมากขึ้นนะฮะทีนี้ในฝั่งของอเมริกาเองเนี่ยจะกังวลเรื่องของจีนมากขึ้นไหมเป็นภัยคุกคามเขามากขึ้นไหมแล้วจะทำให้เกิดสงครามการค้าเพิ่มเติมไหมฮะอาจารย์ฮะอาจารย์มองยังไงฮะ
ผมคิดว่าสหรัฐอเมริกาขณะนี้อยู่ในสภาวะของสภาวะของการ เรียกว่าพูดตามตามคำอำเภยไทยก็คือเกลียดตัวกินไข่นะ นะครับ
ครับ
ก็คือถามว่าชอบจีนก็คงไม่ชอบล่ะเพราะมองมองว่าจีนหนึ่งเป็นคู่แข่งทางยุทธศาสตร์ไงฮะและระบบของจีนก็แตกต่างกับอเมริกามากอเมริกายอมรับไม่ได้นะนะครับถึงขนาดประธานาธิบดีที่เดินทางมาที่
อืม อืม
ที่มาไปประชุมไอ้ นาโต้ฉุกเฉินเนี่ยถึงขนาดกล่าวว่ามีการพูดถึงว่าเอออเมริกา มีความตั้งใจจะจัดระเบียบโลกใหม่
อืม
ก็คือระเบียบโลกที่มีระบบของอเมริกาเนี่ยเป็นระบบนำไงฮะระบบคุณค่าทางการเมืองระบบเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะถามว่าสหรัฐอเมริกานี่ชอบจีนไหมยังไงก็คงชอบยากนะฮะแต่ว่าขณะเดียวกันถามว่าอเมริกาเนี่ยตัดขาดจากจีนได้ไหมก็คงจะไม่ได้อีกนะ
ครับ อืม
เพราะว่าเราเล็งเห็นแล้วว่าว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับใช้วิธีการในการ anti ในการ sanction ในการขึ้นบัญชีดำบริษัทจีนเยอะแยะมากมายแต่ปรากฏว่าการค้าระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยกลับขยายตัวเอาขยายตัวเอาเป็นตัวเลขสองหลักนะฮะนะครับแม้แต่ในปีที่ผ่านมานี่นะฮะแต่ทั้งทั้งที่มีการเก็บภาษีเนี่ยไม่รู้ต้องต้องต้อง
อืม ครับ
กี่ร้อยรายการใช่ไหมครับนะนะครับที่ทำให้ค่าครองชีพเนี่ยนะในของคนอเมริกาเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะภาระภาษีที่เก็บจากสินค้าจีนนะฮะเช่น
อืม ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะฮะมันก็ถูกบวกเข้าไปในราคาสินค้าไงนะฮะเพราะอะไรครับเพราะตอนนี้เศรษฐกิจอเมริกามันก็
อืมอืม
กระเตื้องตัวดีขึ้นมากนะฮะหลังจากไอ้โควิดนี่นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่ออำนาจซื้อของประชาชนเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ
โดน เออ ครับ
ผู้นำเข้าผู้ผลิตในสหรัฐอเมริกาเช่นวอลมาร์ทก็ดีอะไรก็ดีซึ่งนำเข้าสินค้าจากจีนเนี่ยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นล้านห้าหมื่นล้านเหรียญสหรัฐนี่นะฮะก็ผลักภาระไปให้แก่ประชาชนทันทีไงฮะเพราะอะไรครับเพราะถือว่าประชาชนมีอำนาจซื้อ
อืม อืม ครับ
ฉะนั้นมันจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเงินเฟ้อยังขึ้นเพิ่มต่อเนื่องและเพิ่มขึ้นเร็วกว่าชาติอื่นนะต้องเดือนละเดือนละเดือนละล่าที่ผ่านมามันต้อง เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อต่อเดือนใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ
นะครับสูงที่สุดในโลกก็ว่าได้ในบรรดาประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยฉะนั้นเขาคงเล็งเห็นแล้วล่ะว่าว่ายังไงไข่ก็ยังต้องกินอยู่นะถึงแม้ว่าจะเกลียดตัวใช่ไหมครับนะ
อืม <laughs> ไม่กินไม่ได้ไม่กินเงินเฟ้อหนักกว่า
เออ
ครับ
นี้อีกแต่ภาษีเขาอีกเพิ่มอีกหนักกว่านี้อีกนะฮะทีนี้คำถามสุดท้ายอย่างนี้เนี่ยคือช่วงที่ผ่านมาจะมีบริษัทจีนหลายแห่งเกิดความกังวลฮะอาจารย์ฮะเรื่องของที่กลตสหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยจีนแทรกแซงไหมหรือยังไงนะฮะแล้วอาจจะถูก
ครับ
delist จริงๆแล้วอาจารย์มองมุมนี้แบบไหนอย่างไรแล้วถือว่าเป็นโอกาสในการเก็บหุ้นจีนหรือเปล่าฮะหรือยังไงฮะ
คือผมว่าถ้าเผื่อ ฝ่าย ทางการของสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายฝ่ายเหี่ยวนั้นไม่ไม่เปลี่ยนท่าทีนะ
อืม
ผมคิดว่าในสุดแล้วเนี่ยสถานการณ์มันจะบานปลายไปเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเรื่องภาคการเงินเนี่ย เพราะเราเห็นนะว่าภาคการเงินหลังจากสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนแล้วมันจะไม่เหมือนเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
fund flow ระหว่างประเทศนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะประเทศจำนวน
อืม
ถ้ารัสเซียเนี่ยคุณไปยึดเงินเขาตั้งแต่ เงินของทุนสำรองต่างประเทศที่เขาไปฝากไว้กับคุณเนี่ยนะครับอ่าแล้วครับไปยึดเงินของของบริษัทเอกชนของเขานะครับ
อืม ครับ
แม้แต่ ทองคำอะไรต่างๆถูกฟิตแช่แข็งไว้หมดเลย
อืม
และถามเถอะประเทศในโลกนี้มันมีเป็นสิบเป็นร้อยประเทศที่มีระบบการปกครองเนี่ยนะฮะ
อืม
ซึ่งอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ในอนาคตตัวอย่างเช่นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการเมืองการปกครองแบบที่ไม่สอดคล้องกับระบบที่อเมริกาต้องการเนี่ยแล้ว
อืม
เช่นที่เกิดขึ้นในพม่าหรือว่าอีกหลายๆแห่งนี่นะฮะ แล้วเรานึกภาพดูครับว่าคน ประเทศเหล่านั้นตั้งแต่ระดับชาตินะฮะลงไปถึงระดับเอกชนและระดับประชาชนที่เอาเงินไปหมุนเวียนอยู่ในศูนย์กลางการเงินโลกมากๆเนี่ยเขาจะเป็นเป็น
กลัวสิ
เป็นห่วงเป็นใยไหมใช่ไหมครับผมคิดว่าต่อไปเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกอะไร
เออ
financial allocation หรือว่า fund allocation ยกใหญ่เลยตั้งแต่ไอ้หลังสงครามนี้นะฮะนะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยการบริหารจัดการภาคการเงิน
อืม
การพยายามทำสงครามการเงินนะหรือว่า financial war เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องไปใคร่ครวญอย่างมากเลยนะครับเพราะระบบการเงินโลกเนี่ยมันจะไปได้ดีมันจะพัฒนาได้มากนี่นะฮะก็ต่อเมื่อมันมี
อืม
free international fund flow นะฮะมีการไหลเวียนเงินทุนที่เสรีในระดับโลกเนี่ยนะยิ่งไหลเวียนได้คล่องตัวมากมากเท่าไหร่เนี่ยระบบการเงินโลกมันก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น
อืม ครับ
แต่ถ้าคุณไปบล็อกมันทำให้เกิด decoupling ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยฮะในที่สุดแล้วจะสร้างปัญหามากมายตามมาในอนาคตครับ
อ่ะนะฮะเราอาจจะได้เห็นระบบใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมามากขึ้นหรือเปล่า
อืม
<laughs> อย่างไรนะครับในอนาคตนะฮะจากความกังวลเรื่องของสหรัฐอเมริกามากขึ้นนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับ